ทำอะไรจ๊ะ
กลัวกลัวเหวกลัวเหวกลัวเหว ขอ
ไม่มีเหว
กลัวกลัวกลัวนู่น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 
There is no เหว
นู่นนู่นนู่น มามาอุตส่าห์มาตั้งไกล
แม่เข้าไปนู่นแล้วดูสิ
กลัวกลัว กลัวกลัว
เล่นบีดเดียวกันเลยนะพี่
กลัวเหวกลัวเหว
วิดีโอช่วงแรกสวยมากเลย
ใช่ป่ะ
ใช่แบบซ้ายขวาแบบพันกันไปพันกันมา
อะไร คุณ
ออกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว งององอเล็กน้อยตอนนี้เอ้ย
คุณทำอะไร
ที่นั่ง หาที่นั่ง เหนื่อยแล้วหาที่นั่งดีกว่า
กู กูนั่ง